แน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพย์ญาณ วันศุกร์อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องติดต่อพูดคุยประชาสัมพันธ์ present นำเสนอเพราะอยู่ในเกณฑ์ต้องโชว์ตัวความสุขอยู่ไกลๆได้พูดคุยกับทางไกลๆเอาจุดยืนถามตัวเองจะเอาอะไรแม่ทัพนายกองยังต้องมีอย่าสองจิตสามใจจะไม่ได้อะไรเสียเวลาตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเอาอะไรแล้วใครจะรู้ต้องมีเป้าหมายเสนอหน้าแล้วเอามาเลยโชคลาภมาแบบฟุกๆนะแทบไม่ต้องลงทุนได้ถึง 2-3 อย่างในเดือนนี้1อย่างฉันก็ว่ามันดีแล้วนะได้ถึง 2-3 อย่างในเดือนนี้เดือนนี้คือเดือนมิถุนาเป็นเดือน7ของไทยนะลูกนะต้องสู้อย่าถอยนะลูกนะป้าให้กำลังใจนะลูกนะอ้าวการเงินแบบมีแบบไม่บอกใครไม่เปิดเผยทั้งเข้าและออกแต่มีเงินดอกหรือเงินแบบเอาของคนอื่นมาปล่อยกู้เราได้กินดอกคนวันศุกร์มีสิทธิ์ได้เงินที่แบบไม่ต้องบอกใครไม่สามารถบอกใครได้หรือเอาเงินคนอื่นมาเนี่ยแต่ไม่ได้บอกเขาว่ามาปล่อยกู้แต่เรามาปล่อยกู้แล้วได้กินดอกได้ผลประโยชน์จากเงินงอกเงยจากเงินความรักบุกเบิกถึง2ที่2ถิ่นอยู่ในเกณฑ์ติดต่อยาวนะคู่ครองคนรักถ้าเป็นคนพฤหัสนะบอกเลยว่ามาบุกเบิกดีมากรถบ้านมีสิทธิ์เกณฑ์ถ้าเป็นคนวันอาทิตย์ปัญหาวงญาติมาจุกจิกขัดแย้งแต่อาทิตย์เนี่ยก็จะบุกเบิกเหมือนกันแต่จะจุกจิกจะมีญาติเยอะจะมีญาติมากเยอะถึงจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นอะไรก็จะมีวงญาติเยอะกว่าคนพฤหัส คนพฤหัสจะไม่ ญาติจะไม่เข้ามายุ่งคือจะไม่มาจุกจิกศัตรูความเจ้าชู้ความไม่แน่นอนความลังเลความเกรงใจ เห็นไหมเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ไม่ต้องเกรงใจใคร เอาตัวเองเป็นใหญ่ คำว่าแม่ทัพในกองพูดมา6 เดือนแล้วมั้งเป็นหรือเปล่าถ้าไม่เป็นก็ลืมไปได้เลยนะไอ้ตรงนี้ก็เบานะแต่มันจะมีเกณฑ์เนี่ยแต่จับไม่ได้โรคภัยนะลูกความสวยงามคำหวานจากมิตรไม่จริงใจมิตรเอาความสวยงามมาล่อคือใช้คำหวานมาล่อไง เธอไปกับฉันตรงนี้นะแต่เขามีผลประโยชน์ละ เราจะไม่ไปไปหน่อยนะเอาตัวเราเป็นตัวชนตัวล่อทุกได้ทุกเรื่องอ่ะเอามิตรอ่ะเอาเป็นว่ามิตรไม่จริงใจอุบัติเหตุการโดนเปิดเผยความรักจากมิตรจากความหึงหวงการงานมาแบบฟุกๆเหมือนส้มหล่นไม่ได้ตั้งใจเพราะฉะนั้นต้องเตรียมการเตรียมงานไว้ให้พร้อมเพราะว่าถ้าส้มหล่นเหมือนไม่ได้ตั้งใจครั้งที่แล้วป้าก็พูดแบบนี้นะ 2-3 เดือนป้าก็พูดอย่างนี้เหมือนส้มหล่นมีไหมคนวันศุกร์ได้ไหมถ้าได้ก็ยังจะต้องเตรียมความพร้อมของเราอยู่นะลูกมันเหมือนส้มหล่นเหมือนกับเขาไม่ได้ติดต่อเราหรอกแต่พอดีตรงนั้นไปไม่ได้หรือเกิดอะไรขึ้นเป็นเรานะหญิงต้องมีเล่ห์เหลี่ยมมีไหวพริบต้องอ่านคนให้ออก เห็นไหมคนวันศุกร์นี่มันเป็นคนบื้อๆอยู่แล้วนะมันจะเป็นคนไม่ค่อยคิดแต่ตอนนี้ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบต้องอ่านคนให้ออก เข้าใจไหมลูก รู้เชิงรู้ชั้นรู้ว่าเขามาล่อไหม รู้ว่าเขามาใช้คำหวานไหมเขาจะเอาเราเป็นสะพานไหมเขาหลอกถามไหมนะชายสบายกว่าหญิงเหมือนการจับอะไรแบบมีคนนำเสนอคือหญิงกับชายมันเหมือนกันนั่นแหละแต่หญิงจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมมากกว่าชายเห็นไหมขัดไหมลูกจริงๆผู้ชายต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมมากกว่า เพราะคนวันศุกร์เป็นคนเจ้าชู้อยู่ละ ในทั่วไปแต่ครั้งนี้ชายสบายกว่าหญิงเหมือนว่าจับอะไรแบบมีคนนำเสนอคือหมายถึงว่ามีคนนำมาให้มีคนนำงานมาให้คือ หญิงต้องใช้ไหวพริบมากกว่าถึงจะได้นะลูกนะวันดีเสาเก็บความลับนำความลับมาเสนอเขาทั้งเก็บความลับเราและนำความลับคนอื่นมานำเสนอเพราะฉะนั้นให้คิดเอาว่าสมควรจะไว้ใจได้เท่าไหน อ่านคนให้ออกมันก็ไปพันกับคำว่าอ่านใจคนให้ออกนะวันจันทร์ลาภเกียรติการงานพฤหัสความมั่นคงตลอดจนนำความบุกเบิกไม่ดีสุขตัวเองวุ่นวายหลงกล อาทิตย์ขัดแข้งขัดขาวันเสาร์อีกก็คือคำพูดเพราะฉะนั้นเสาร์ที่ป้าบอกมันมีที่มาที่ไปเก็บความลับนำความลับมานำเสนอเพราะฉะนั้นเสาร์ถ้าเขานำเสนอเนี่ยบางทีเขาแปลงสารทั้งดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาความดีของวันเสาร์ว่านำความลับมาเสนอเราแต่เราก็อ่านใจให้ถูกสมควรพูดไหมสมควรโกรธไหมสมควรจะเอามาคิดไหมเลขสวย 7685 ไม่สวย 394 สีสวยฟ้าแดงอมชมพูจริงๆน่ะได้ทุกสี ไม่สวยก็กลางๆแทบไม่มีควรหาณหน้าทองสีพึ่งตาปากอะไรเกี่ยวกับเสน่ห์คำพูดพระที่เป็นสองก็ยังคิดว่าพระบาทซ้ายพระบาทขวาก็ยังจะต้องเอาความมั่นคงคือคนวันศุกร์เนี่ยที่ป้าทำไมป้าถึงบอกว่าต้องมีสีพึ่งมีณหน้าทองคือเสน่ห์เพราะตอนนี้ช่วงนี้เขามีเสน่ห์แต่หนึ่งเขาลังเลเขาไม่มั่นคงในตัวเขาเองเขาตัดสินใจตัวเองไม่ได้ไอ้บาทซ้ายบาทขวานี่ป้าพูดมาน่าจะ4 ครั้งแล้วนะลูกนะ ไปไหว้กันหรือยังไปทำกันหรือยังถ้าตอนนี้คนวันศุกร์มีใครเข้ามาจีบมาอะไรเนี่ยหนูไปหาเลยลูกสีพึ่งนะหน้าทองเพราะคนวันศุกร์นี้บทไม่เอาไม่เอานะเว้ยตัวเองอาจจะต้องมั่นคงก่อน จบคนวันศุกร์มีอะไรถามไหมคะ